สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ช่องทิดคองออนทัวร์ก็สิพาท่านผู้ชมมาชมวิธีการเฮ็ดบ้านครับพี่น้อง ทีมงานช่างบัตรรับสร้างบ้านครับ หนึ่งในนั้นก็มีทิดคองคนหนึ่งนะครับ ที่ได้เข้าเป็นร่วมช่างกับเพิ่นครับ ก็ขอบคุณเพิ่นครับที่ให้เข้ามาร่วมทีมครับ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งวิธีการสร้างบ้านนะครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใด ไปติดตามชมกันเลยเนาะครับเนาะ พี่น้อง ทีมงานช่างบัตรสร้างบ้านครับพี่น้อง กำลังทำโมเดิร์นพี่น้องเอ้ย ฝั่งนู้นเป็นพระธาตุนาดูนพี่น้อง ตอนนี้กำลังเชื่อมหลังคาเลยพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องหลังคา
สอง ฮะ เลี้ยวซ้าย เจ้ามีสองใช้
ครับ เริ่มตั้งแต่ขุดหลุมเทคานตั้งเสาใส่หลังคาก็รวมเป็น 8 มื้อครึ่งพี่น้อง ทีมงานช่างบัตรครับ ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับ 8 มื้อ ตอนนี้กำลังใส่หลังคาพี่น้อง มุงหลังคาได้ครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย นี่มื้อที่ 12 ครึ่งที่เฮ็ดงานมาครับ ตั้งแต่เทคาน เทเสา เฮ็ดหลังคา ใส่หลังคา ก็เหลือพื้นล่างนี่ครับ เดี๋ยวก็เทปูนละ เสร็จแล้วครับพี่น้อง มุงหลังคาเสร็จแล้ว อันนี้หลังที่สองครับ ทีมงานช่างบัตรครับพี่น้อง หลังแรกกับบ่ทันได้แล้วครับ เพิ่นให้ได้ฤกษ์ขึ้นหลังสองครับ นี่หลังแรกครับนี่
ผู้เพิ่นปกปักรักษาอยู่แถวนี้ก็มาปกปักรักษาลูกหลาน ให้มีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะสุขภาพพละ สำเร็จในการงานหน้าที่ทุกสิ่งอย่างทุกคนทุกคนก็ข้าเถิด
งางงงางอน เพิ่นเอาถุงทองคำมาห้อยมันบ่นี่บ่
มาเลยอะ ถุงทองคำมาห้อย
บ่
เราพ่อใหญ่ก็ไปนั่งพุ่นเลยเนาะบาดนี้ ระวังเด้อ
เปลี่ยนจังซั่นนะ
ถึกมองคัก
มาได้มาแสนดี
รอแต่สร้างก็ห่มติ รอแต่ปักมันเนาะ
หัวนี่ก็แล่นก็ห่ม นี่ว่าจะถ้าเขาจะห่ม
มื้อวานมันตกแต่อยู่แถวนี้ ในโรงพยาบาลบ่ตกเด้ ตกครึ่งเดียว
เขาอยู่ มันก็สิห้ามื้อ ก็สิจังซี่ละ ห้ามื้อฝน
กับเมื่อวานเลิก ลงเสาเอก เสาโทมื้อนี้เทคานนะครับพี่น้อง หลังที่สองครับ
มักตัวอยู่ในหัน
ทีมงานช่างบัตรครับพี่น้องนี่หลังแรกครับ
มันไม่องเสียบค้านแตกมันเป็นแนวเดียว
มื้ออื่นก็เทคานพี่น้อง ตอนนี้กำลัง <coughs> ฉาบตกแต่งภายในอยู่ครับพี่น้อง ห้องน้ำครับห้องนอน โอ้งามครับพี่น้องงามใกล้สิงามแล้วครับ นู่นสิ่งครับยางงามเลยครับ ใกล้เสร็จแล้วนู่นข้างบนก็ โป้ฝ้าไว้เรียบร้อยนะครับพี่น้องรอแต่ช่างมาทาสี
บอกราคาผิดงานเขาเจ้าเด้
ผมถือมือละพันเลยเนี่ย
หลังที่สองเลยพี่น้องเอ้ยทีมงานช่างบัตรครับ
52ครึ่ง
สนใจก็ทักเข้ามาได้เด้อพี่น้องเอ้ยทีมงานช่างบัตร
52 ครึ่ง
รับสร้างบ้านครับทั่วไป นู่นช่างดิดครับปูกระเบื้องอยู่ นี่ช่างโก้ครับช่างโก้
เออ
นี่
โอ้นั่นละ
ช่างฝีมือทั้งนั้นครับ
เอาไปตัดออกก็ได้
เออ
ตัดออก
โอ้ยสิ่งงามขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งไง
เต็มเลย
สุดยอดสุดยอด
โอ้ยเอาผู้นำตักที่เล็กโยกเดียวก็เลยอันนี้ตัว แต่นี่เขาไปพูดที่เห็นแต่ว่ายุ่งหลาย
เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเสร็จสองหลังนะครับ ทีมงานช่างบัตรครับ ภายในครับ มีห้องน้ำครับมีห้องน้ำเหลือแค่ ทาสีภายในครับ อันนี้ห้องนอนครับพี่น้อง นี่ห้องนอนครับ ถ้าสนใจก็ จองได้ครับ บ้านพักหมอนอนครับ นาดูนครับพี่น้อง
เขาก็ซิ้วใกล้จะพอเกี่ยวแล้ว
อันนี้คือหลังที่สองครับนี่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปชมภายในครับพี่น้อง นี่ห้องนอนครับพี่น้องข้างในก็เหลือแค่ทาสีครับ ทีมงานสั่งบ้านทีมงานจ้างบ้านก็คือ เสร็จภารกิจครับสองหลัง ครับเตรียมของขึ้นรถนะครับ สนใจก็ทักมาได้ครับบ้านหมอนอนครับอยู่หน้าดูนะพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วครับ ชยาดารีสอร์ท